สวัสดีครับผมนายพชร มั่นมงคลครับวันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจร กระบอกสูบทางเดียวโดยทางอ้อมครับ
ว่าจะไม่ไปแทนได้ใช่ไหม
ตอนแรก ใส่เกจก่อน เอาเกจไปบริการ
แล้วมีหมดแล้ว
ออกบริการ
ต้องสอบทุกวันเลย
ไปสามครับสองแล้วก็เพิ่มปั๊ม ทางอ้อมเข้ามา
อันนี้คือของอาทิตย์แล้วใช่ไหม อาทิตย์แล้วเดือนนี้
ก็ออกบริการ มาปั๊ม ทางอ้อม ก็ออกสามปั๊มสอง มา ปั๊มทางอ้อม ออกปั๊มทางอ้อมเป็นกระบอกสูบ ว้าว พร้อมทำงานครับ ครับ